ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของสวนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับชื่อพุทธพงษ์โถแก้วครับอยู่ที่บ้านเลขที่5/1ครับตำบลพลอยแหวนนะครับ อำเภอท่าใหม่จันทบุรีนะครับ
ค่ะ
ครับ
ตรงนี้เป็นอำเภอท่าใหม่นะคะ
ท่าใหม่
ก็ก่อนอื่นขอสอบถามข้อมูลพื้นฐานก่อนเลยก็คือว่าของคุณพี่นี่คือปลูกทุเรียนประมาณกี่ไร่คะ
ครับ นี่ประมาณ5ไร่ได้ครับ
5 ไร่
ครับ
มีเป็นอายุเท่าไหร่บ้างคะตรงนี้
ก็แบ่งเป็น7 ปีนะครับ7 ปีประมาณ100 กว่าต้นแล้วก็มี4 ปีทีหลังนะฮะ
ค่ะ
ก็ประมาณ100ต้นกันได้
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ในเรื่องของการใช้ปุ๋ยเนี่ยวันนี้นกก็คงต้องขอเข้ามาพูดคุย
อืม
นิดนึงก็ตรงที่ว่าการติดตามผลงานของปุ๋ยเขาเพชรเนี่ยเราก็อยากจะทราบค่ะว่าอย่างของคุณพี่ใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ
ทีนี้ต้องขอสอบถามก่อนเปรียบเทียบให้นกฟังได้ไหมคะว่า
อืม
ตอนนี้ที่เราใช้ปุ๋ยเขาเพชรมากับเมื่อก่อนนี้ที่เคยใช้ปุ๋ยทั่วไปเนี่ย
ครับ อ๋อ ครับ
มันแตกต่างกันยังไงคะ
ครับก็เริ่มใช้ก็ทำให้ใบเรา ดำขึ้นใบใหญ่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ มันอาจจะมีความแข็งแรงของใบดีขึ้น
ค่ะ
นะครับ เรื่องใบ
ตอนนี้คือใช้เขาเพชรมาประมาณกี่ปีแล้วคะ
ปีสองปีแล้วครับ
เข้า2 ปีแล้ว
ใช่ครับ
ทีนี้ที่นกได้ลองสังเกตดูก็คือจากการเดินดูสวนทั้งหมดเนี่ยสิ่งแรกที่อยากให้ช่วยอธิบายหน่อยก็คือในเรื่องของดินนะคะว่าการใช้เขาเพชร
อืมครับ อืม อืม
เมื่อใช้ลงเขาเรียกว่าใช้ไปแล้วเนี่ยคุณภาพดินมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงเดี๋ยวไปดูต้นนู้นก่อนก็ได้ค่ะ
อืม ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวอธิบายให้นกฟังด้วยค่ะว่า ดินมันแตกต่างจากการใช้เคมีหรือเมื่อก่อนยังไงบ้างคะ
ก็สึกดินมันจะฟูฟูดีนะฮะแล้วมีพวกไส้เดือนก็มีอยู่ในดินครับเคยขุดเจอไส้เดือนเยอะนะมันก็ไม่
ค่ะ
ทำให้แล้วก็ราก ขึ้นมา ขึ้นดีราก
ก็คือรากขึ้นมาหากินบนดิน่ได้ดีขึ้นนะคะ
หน้าดินนะครับ ใช ได้ครับ
โอ้เดี๋ยวนี่
ไม่ใช่ไส้เดือนมา
มันตายยังนี่ฮะ
<laughs>
มันน่าจะตายแล้วนะแต่ว่าเพราะว่ามันเป็น
โดน
เขาเรียกว่า
ใช่
อากาศมันเย็นเนาะ
ใช่ครับมัน
พออากาศมันเย็นไส้เดือนมันจะเริ่มขึ้นมาตายแล้วโอ้แต่ตัวใหญ่มาก
จะไม่ขึ้น ใช่ใช่ <laughs>
อันนี้คือมันตายแล้วนะคะแต่ว่าเป็นไส้เดือนที่
ใช่มันมีอยู่ในดิน
อยู่ตรงนี้แหละ
ใช่ครับ
โอ้ตัวใหญ่มาก
มีเยอะ <laughs> ไส้เดือน
แต่ดินดีนะคะ ดินดีมากเลย
ครับ
ตอนที่ช่วงที่ฝนตกมีความชื้นเนี่ยไส้เดือนมันเยอะขนาดไหนคะตรงนี้
อืม ก็เยอะฮะมันจะอยู่ในดินเนี่ยครับแล้วก็ถ้าเราขุดจะเจอเยอะครับ
ก็คืออันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่าการใช้ปุ๋ยเขาเพชรไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสูตร 633 หรือ
อืม
345 จะช่วยให้ดินดีขึ้นนะคะ
ครับ
ดินดีไส้เดือนเขาก็จะอยู่ได้
ได้ครับ
แต่ทีนี้นกอยากให้เห็นนิดนึงค่ะ ต้นนี้เลยต้นนี้เลย
อืม <chuckles>
ดูนะคะ
โคนอ๋อแตก
อันนี้
อาๆๆต้นมันโตดีใช่ไหมใช่ๆแยก
ความสมบูรณ์ เนี่ยค่ะ ต้นโตดีก็คือ เนื้อเขาเรียกว่าเปลือกแยกขยายเลยอะ
ปลิ อ๋อ
เป็นหลายฝั่งนะคะ เดี๋ยวให้ตากล้องแพนมาตรงนี้ด้วยนี่โคนนี่
<chuckles> ปลิๆนะครับ
นี่ค่ะ
อืม
แล้วเห็นไหมคะว่ารากระบบรากที่มันขึ้นมาหากินด้านบนนะคือแตกออกมาเยอะบ้างแต่ว่า
ใช่ๆ ครับ
มันเป็นรากที่พอเหมือนมันเจอแสงมันก็จะแห้งไปใช่ไหมคะพี่
อืม อ๋อใช่ๆไม่เคย
เนี่ยค่ะ ความสมบูรณ์มากๆเลย
อืม
ดินดีซึมน้ำเร็วไหมคะช่วงตรงนี้
ใช่ซึมน้ำเร็วครับน้ำไม่ขังนะครับมันก็ทำให้ซึมดี
ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นเหมือนพวกขุยไส้เดือนหมดเลยนะคะเป็นก้อน
<chuckles> ใช่เปล่าก้อนๆเนี่ยนะ
ๆเนี่ยค่ะ
จะมีไส้เดือน
ก็จะเห็นไส้เดือนเมื่อกี้ แต่ว่ามันเริ่มจะ
อืม <chuckles>
ตายแล้วนะ
อากาศหนาวมันจะออกมา
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ค่ะเราเห็นแล้วว่าดินมันดีขึ้น
ครับ
ต้นมันเขาเรียกว่าสมบูรณ์ พอสมบูรณ์ต้นมันแตก
ใช่ต้นโต ใช่ครับ
และทีนี้ค่ะในเรื่องของใบอยากให้คุณพี่อธิบายหน่อยค่ะว่า
อืม
พอใช้ ของปุ๋ยเขาเพชรไปแล้ว
ครับ
ช่วงของการทำใบการเกิดยอดเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เราพ่นยา ช่วงพ่นเป็นใบอ่อนใช่ไหมเราก็ต้องตั้งแต่ใบอ่อนเลยครับก็พ่นยา ให้มันรักษาไม่ให้พวกหนอนกินครับ มันจะได้ใบมันจะได้มาต่อ ขยายมาเรื่อยๆ ครับ
ก็คือเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้า
ครับ ได้ครับ
ตรงนี้ก็ได้ค่ะ ว่าใบมันขนาดไหน
แต่ใบ
อันนี้ก็ได้ค่ะพี่อธิบายให้หน่อยค่ะเอามาให้ดูให้หน่อย
มันจะต่อ นะครับมันจะออกมาเราจะเห็นนะครับมันจะออกมาเราก็รักษาใบไม่ให้มันหนอนกินไปนะครับ แล้วมันก็จะได้สมบูรณ์
แต่ถ้าเป็นเคมีเมื่อก่อนมันจะเป็นยังไงคะการเกิดยอด
แต่ก็มีมั่ง มันก็จะไม่ค่อยยืดอะครับมันจะไม่ค่อยยืดมันจะเริ่มยืดดี
แต่ละยอด ค่ะ
ยืดยาวเกินไปมันก็ <chuckles> จริงเราต้องแต่งกันนะ
แต่จริงๆแล้วใบอันนี้เป็นใบอ่อนที่เพิ่งที่แตกมาใหม่นะคะกำลังเพสลาดแต่ว่าเราจะมีใบที่เห็นที่จะให้เห็นเลยในช่วงที่ทำใบทำยอดจริงๆก็อาจจะเป็นที่ตรงนู้นก็ได้ค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับ ใช่ๆนั่นน่ะ
ดึงให้ดูหน่อยค่ะให้ตากล้อง
เนี่ยครับมันจะมี
ใบใหญ่มาก
ใบใหญ่แล้วก็สีเข้มเนาะ สี
ใบแข็งนะคะใบแข็งมันก็จะทำให้ต้านทานต่อการเข้าทำลายของโรคและแมลงด้วย
เข้มๆครับ อืม
เดี๋ยวมีอีกค่ะเดี๋ยวไปดูเรื่องใบก่อนอันนี้เราจะอธิบายเรื่องใบก่อนนะคะ
<chuckles> ได้ครับ ใบ
เดี๋ยวไปข้างหน้าเลยค่ะ
มันมี <chuckles> เดินไปด้วย
นี่คือต้นมันไม่ได้เลือกถ่ายนะคะ
<chuckles> ก็คล้ายๆกัน <chuckles> ครับ
เหมือนกันทั้งสวนค่ะ คือใบใหญ่ใบหนาใบมันขั้วใบอวบขั้วใบคือตรงนี้
อืม ควร
นี่นะคะขั้วใบใหญ่มาก
อืม
แสดงว่าการสะสมธาตุอาหารจากการใช้ปุ๋ยเขาเพชรไป แล้วก็ตัวฮอร์โมน
ครับ
KT1 นี่คือให้ประสิทธิภาพในเรื่องของคุณภาพใบดีมาก
สะสม ครับ อืม
โอเค
อ่า ต้น
เดี๋ยวเรามาดู ข้างนอกนะคะ เป็นยังไงบ้าง
ครับ
พุ่มด้านนอกแล้วยิ่งเจอแสงยิ่งเป็นมันนะคะเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก็ได้อันนี้คือโดนแสง
<chuckles> นี่โดนแดด <chuckles>
เต็มๆ
แสงส่อง
อึ๊บ นี่ค่ะ
อืม
คุณภาพใบดีขนาดนี้การสังเคราะห์แสงลงมาบำรุงต้นลงมาสร้างเขาเรียกว่าสร้างกิ่งสร้างดอกมันก็จะดีขึ้นนะคะ
<chuckles> ยาว <chuckles> อืม
มันก็จะสมบูรณ์มาก
ครับ
สังเคราะห์แสงเต็มๆนะคะโดนแดดแบบนี้
ครับ อืม <chuckles> ให้ใบก็มีอะไรเนาะ
แบบนี้คือถ้าเป็นเมื่อก่อนที่ใช้เคมีมันได้ขนาดนี้ไหมคะพี่
ก็ไม่ฮะไม่ขนาดนี้ครับจะเล็กกว่านี้หน่อยครับ
เล็กกว่านี้นะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราดูใบกันไปแล้วนะคะ
ไม่ใช่ <chuckles>
ช่วงนี้มันจะเป็นอีกช่วงหนึ่งของการพัฒนาการก็คือในช่วงดอก แต่เดี๋ยวให้คุณพี่อธิบายหน่อยค่ะ
อืม
ว่าตอนนี้ดอกของคุณพี่อยู่ในระยะไหนแล้วคะทั้งสวน
อืม ตอนนี้น่าจะเป็นเหยียบตีนหนูแล้วมั้งขึ้นมา ยาวแล้วครับ
เป็นเหยียดตีหนูแบบยืดออกมาแล้วเนาะ
ยืดมาแล้วครับ
เดี๋ยวให้ ตากล้องวนดูนะคะ
นี่ นี่ โคน
อันนี้
<chuckles>
คือทำสารไปแล้ว
ใช่ครับ
ทำสารไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ทำไป25ครับ
เป็น
25% แต่พ่นไป2ครั้ง
ก็คือทำสารแพคโคบิทาโซ 25% ทำไป2 ครั้ง
2ครั้งครับ
ทำไมถึงทำ2 ครั้งล่ะคะ
ก็กระตุ้นมันครับเพราะเราทำแค่25ทำน้อยเราไม่ได้ทำมากไงต่อครั้งอะครับไป2ครั้งประมาณ50นะร่วมกัน
อ๋อ ก็คือเป็นการทำสารแต่ว่า
น้อยๆโฉบบางๆครับ
โฉบเอาบางๆใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะดูดอกสิคะ
แล้วก็ที่ทำ
ดอกออกที่โคนเลย
ออกที่โคลนเนี่ยครับเนี่ย
แต่เมื่อดูดอกแล้วก็จะมีในเรื่องของการแตกของลำต้นนี่ก็คือความสมบูรณ์เขายังอยู่เยอะเหมือนเดิมนะคะแล้วดูดอกค่ะ
ใช่ อืม
ดูดอกให้ตากล้องแพนดูดอกทั้งต้นเลยนะคะ
อ๋อ <chuckles>
ดอกตอนนี้ถ้าเป็นในมุมมองของคุณพี่เองที่ทำทุเรียนมาสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนคะ
อืม ก็คิดว่าสมบูรณ์แล้วครับ เริ่มก็ออกมา ยาวออกถึงปลายก็เริ่มดี
ตั้งแต่ช่วงก่อนทำสารนี่คือการใช้ปุ๋ยของเขาเพชรนี่คือใช้แบบไหนบ้างคะ
ก็ใช้ปุ๋ยธรรมดา ทั่วไปครับตอนนั้น นะฮะ ก็ไม่มีก็นี้จะรู้สึกดีฝ่า ฮะ ดอกสมบูรณ์ฝ่าดอกใหญ่ดอกพวกนี้ฮะ
ค่ะ แล้วใช้ตอนนี้ก็คือจะต้องเป็นปุ๋ยเขาเพชรสูตร345ใช่ไหมคะ
สาม ใช่ครับใช่
ก็คือใส่ปูนเป็นปุ๋ยเขาเพชรสูตร345 ทางดินแล้วก็ฉีดพ่นตัวฮอร์โมน
อืม ใช่
KT2 ทางใบนะคะ
ครับ
ฉีดใบได้ฉีดดอกได้ค่ะจะทำให้ดอกสมบูรณ์
เสร็จดอกได้
ดอกเขียวขั้วยืดแล้วพอถึงช่วงที่เขาจะผสมเกสรนี่คือดอกบานก็จะเกสรจะเยอะแล้วก็จะผสมติดง่ายนะคะ
ครับ อืม สมติดง่ายครับ
ก็ประมาณนี้
ครับ
ถ้าประมาณนี้ระยะนี้อีกประมาณกี่วันหรือกี่เดือนคะดอกถึงจะเริ่มบานนะคะ
จะบาน ก็น่าจะธันวาปลายปลายธันวา ประมาณนั้นนะครับ ปลายธันวา
ก็เดี๋ยวเราจะเข้ามาติดตามเพิ่มเติมนะคะสำหรับการพัฒนาการของ
ครับ อืม
สวนนี้ว่าใช้เขาเพชรไปแล้วช่วงเป็นดอกดอกบานเป็นยังไง
ครับ
หางแย้จะติดดกไหม
ครับ
เป็นลูกจะขึ้นลูกยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามยาวจนถึงเก็บเกี่ยวเลยนะคะพี่
ได้ <laughs> ได้ครับได้ครับ <laughs>
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ ครบถ้วนสำหรับในระยะของทุเรียนที่ ใช้ปุ๋ยเขาเพชรถึงระยะดอกนะคะแต่ก่อนอื่นก็คืออยากจะให้คุณพี่ช่วยในเรื่องของการ
ครับ ครับ
ฝากความประทับใจหน่อยค่ะว่าประทับใจอะไรบ้างหรือพึงพอใจตรงไหนกับการใช้ผลิตภัณฑ์ของปุ๋ยเขาเพชรค่ะ
อืม ครับ ตั้งแต่ใช้มา2 ปีนะครับก็รู้สึกว่า ทำให้ต้นใบสมบูรณ์นะครับ
ค่ะ
ฮะ แล้วก็ได้ผลผลิตดีดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ปีนี้ยังไงก็ฝากคุณพี่นะคะว่าให้ไว้ให้ดกเพราะว่าใบที่มีอยู่ขนาดต้นที่มีอยู่คือสมบูรณ์มากๆเพราะฉะนั้นขอให้ไว้ดกๆค่ะแล้วก็
ได้ <chuckles> ครับ ได้ <chuckles>
เดี๋ยวเราจะเข้ามาติดตามว่ามันจะดกขนาดไหน นะคะ
ครับผม <chuckles>
โอเคค่ะถ้างั้นวันนี้ขอขอบคุณมากๆนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ